ให้เสียงพากย์โดย Elephant Voice
ดูเหมือนนายจะเลือกที่พักร้อนผิดสินะ นายกำลังตามหาเด็กผู้หญิงนี่
แอชลีย์คุณอยู่ไหน วิญญาณของแกต้องถูกชะล้างแอชลีย์แอชลีย์เกรแฮมคุณอยู่นี่ไหม
อย่านะ
ฟังผมก่อนนะโอเค
เออ
ผมมานี่ตามคำบัญชาของท่านประธานาธิบดี
มันจะทำอะไร เราเราจะรอดออกไปจากที่นี่ไหม
มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
เราต้องรีบไปเร็วฉันจะพาเธอกลับบ้านเอง
หยุดแล้วอย่าขยับ
เอดา นายเป็นใครและมาทำอะไรที่นี่
ฉันกำลังจะได้สิ่งที่ฉันต้องการ
แอชลีย์วิ่งทั้งโลกจะปลาบปลื้มในบุญคุณของพระองค์
มันเกิดคืออะไรขึ้นกับตัวฉัน
มันจะเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ละ
ทิ้งเธอไว้เถอะ เธอกำลังจะติดเชื้อ
แสดงว่าเขาได้เลือกความตายล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
ผีชีวะสี่ศึกหมู่บ้านพิศวง